สวัสดีค่ะ ชาวเพจดวงดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาพบกับน้ำอบและไพ่ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ มาที่กันหัวข้อแรกเลยนะคะ ราศีไหนนะคะที่มีเกณฑ์ว่างานเนี่ยจะปังมากๆ แต่ความรักเนี่ยไม่ได้คบสักที ความรักกับงานนี่ค่อนข้างสวนทางกันเลยนะคะ มาที่ราศีแรกเลยนะคะ ก็คือเกณฑ์ของราศีเมถุนนั่นเองค่ะ ราศีเมถุนนะคะไพ่งานค่ะ คุณได้ไพ่ King of Cups ก็คือค่อนข้างดีเลย เป็นงานที่คุณค่อนข้างรักนะคะ คุณค่อนข้าง enjoy กับงาน แล้วก็มีเกณฑ์การได้เลื่อนตำแหน่งเป็นแบบเจ้าคนนายคนอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ในทางกลับกันความรักของคุณเป็น Knight Knight of Knights ก็เหมือนแบบ Knight of Swords อะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยมันจะเป็นความที่การเอาแต่ใจมันมีส่วนของในเรื่องของการเอาแต่ใจ ใช้แบบอารมณ์ในการคุยกัน หรือว่าการที่แบบสองคนแล้วก็สองขั้วมาอยู่ด้วยกัน เหมือนเป็นแบบว่าขั้วขั้วเดียวกันผลักออกจากกันอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้การงานกับความรักของคุณค่อนข้างสวนทางนะคะ มันก็แปลว่า อืม กับคนนี้มันก็อาจจะแบบยังไม่ได้คบนะ อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์นะคะ ไพ่งานคุณได้เป็น Page of Wands นะคะ Page of Wands เนี่ยก็จะไม่ถึงขั้นกับเลื่อนขั้นอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็เป็นการที่แบบก้าวหน้าทางการงานไปอีกหนึ่ง step อาจจะไม่ได้ step ใหญ่หนักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็แบบว่าเป็น เป็นอะไรก้าวเล็กๆที่มันจะทำให้แบบการงานของเรามันกระเตื้องขึ้นได้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความรักของคุณเป็นสี่ Pentacles นะคะ มันก็อาจจะหมายถึงความแบบว่าเก็บเนื้อเก็บตัวของคนที่คุณกำลังคุยอยู่ เขาอาจจะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาแบบไม่ได้ interact กับคุณมากขนาดนั้น จนบางทีคุณก็รู้สึกว่าแบบเออเขาเฉยชาเกินไปหรือเปล่า หรือว่าแบบเขาไม่ได้อยากคุยกับเรา หรือว่าเขาเป็นอะไรยังไง แต่ว่าจริงๆนะคะ คนคนนี้เนี่ยก็มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน การที่คุณที่จะเข้าไปในชีวิตเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแบบต้องมีเทคนิคอะไรนิดนึง ไม่งั้นก็อาจจะต้องปล่อยเขาหลุดไปได้นะคะ ต่อไปเป็นราศีตุลค่ะ ราศีตุลนะคะ ไพ่งานของคุณได้เป็นเอ่อ The Lovers นะคะ ก็มันก็มีความดีอยู่ตรงที่ว่าการงานของคุณอาจจะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆ หรือว่าอาจจะมีแบบงานงานแบบเพิ่มเติมสองงาน หรือว่าแบบว่าเป็นเขาเรียกว่า job เสริมอะไรอย่างนี้ ทำให้คุณแบบได้เลือกในการใช้ชีวิตในการทำงาน หรือว่าแบบมีรายได้ใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง step ที่เอ่อไปได้ถึงความฝันอะไรแบบนี้ละกันเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไพ่ความรักของคุณเป็น The Hermit ซึ่ง The Hermit ก็ค่อนข้างเป็นแบบหายไปในกลีบเมฆ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ คนคุยของคุณทำไมแบบไม่ค่อยตอบเลย แบบถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบ เหมือนแบบไม่ได้อยากคุยด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็มันไม่ได้คบสักที ก็ The Hermit เนี่ยก็เป็นแบบเป็นเกณฑ์ว่าคุยกันมาค่อนข้างนาน ค่อนข้างรู้จักกันได้อย่างดีแล้วนะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ทำไมมันรู้สึกว่าแบบเข้าถึงเขายากเหลือเกินนะคะ ต่อไปราศีสุดท้ายนะคะ จะเป็นราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกการงานเป็นแปดไม้นะคะ ก็มีเกณฑ์การก้าวหน้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบย้ายตำแหน่งหรือว่าย้ายสาขาหรือว่าเลื่อนขั้นแล้วก็ไปได้ทำงานแบบที่อื่นอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็น แปดไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเป็นความอาชีพ เป็นแบบว่าการประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักนะคะเป็นหกดาบ เห็นเห็นภาพแบบผู้หญิงเอื้อมไหมคือเหมือนเอื้อมก็ไม่ถึงสักทีอะหรือแบบว่า กำลังแบบพยายามว่ายน้ำขึ้นไป แต่มันก็แบบไม่ถึงสักที เพราะว่ามีแบบดาบตรงนี้มันมาถ่วงเขาเอาไว้นะคะ มันก็หมายความว่าเอ่อคนรักของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไงมันก็ไม่ไปถึงเขาสักทีทำยังไงแบบก็ไม่ได้ใจเขาสักที มันไม่ได้คบสักที แล้วเหมือนแบบว่าเขาก็ดูแบบไม่ได้แบบอืมคลั่งรักเราอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่า อย่างที่บอกว่า งานปังแต่ว่าความรักอาจจะยังไม่ปังค่ะ